สวัสดีค่ะเพื่อนๆลูกหลานทั้งหลาย วันนี้ไม่พูดพร่ำทำเพลงนะคะ วันนี้มาแก้เสื้อค่ะ แก้เสื้อนะคะ ไม่ได้ถอดเสื้อ ทีนี้ คนที่นมสองข้างไม่เท่ากันนะคะ อันนี้คือเสื้อที่เขาตัดมาแล้ว นมสองข้างไม่เท่ากัน ข้างหนึ่งเล็กข้างหนึ่งใหญ่ มันเป็นธรรมชาติของผู้หญิงนะคะ เราก็ เลาะออกเลยข้างที่ไหนที่เราจะ จะแก้นะคะ เราก็เลาะ เลาะออก ทีนี้อีตรงที่เขาทำสาบไว้เนี่ย มันก็จะเป็นผ้าชิ้นเดียวกันนะคะ เราก็เห็นไหมคะนี่ เราก็ตัดมันออกเลย เพราะไหนๆก็ทำเล็กแล้วนะคะ เราก็วัดจากตัวคนใส่นะคะ แล้วก็ ขีดเส้น แล้วก็มา ขีดเส้นใหม่นี่ตามนี้ เราก็ขีดไว้แล้วนะคะนี่ ขีดไว้แล้ว นี่เราก็มาเย็บตามเส้นเลยนะคะ แล้วก็กัดเข็มหมุดตามรอยรอยเดิมไว้ก่อนนะคะ เสร็จแล้วก็มากัดครั้งที่สองก็รอยที่เราเราที่จะแก้ ตามที่เราขีดไว้นะคะ เพื่อนๆดูตามได้เลยนะคะ นี่เราก็จะเย็บเลย เพราะว่าถ้าเราไม่แก้ข้างหนึ่งมันก็ พอดีอีกข้างหนึ่งมันก็จะ เป็นห่อห่อเหี่ยวเหี่ยวอย่างนี้นะคะ ผู้หญิงเรามันต้องสวยไว้ก่อนนะคะ นี่ค่ะ พอเราเย็บเสร็จแล้ว นี่เราเลาะไปแล้วนะคะ มันก็จะเป็นรูปร่างอย่างนี้ เราก็จะไปรีดให้เรียบร้อยนะคะ ทีนี้มาดามไม่รีดค่ะ มาดามจะทำไปให้เลย เพื่อความเร็วของเรานะคะ ช่างก็จะรู้อยู่แล้วว่า เราก็จะต้องไปรีดก่อน นี่ค่ะ เราก็ดูว่า สาบเสื้อเนี่ยมันได้กันไหมนี่ ที่เราตัดออกเนี่ยมันตึงไหมมันอะไรไหมนะคะ แล้วก็เย็บกลับเข้าไปใหม่ ตัดแล้วก็เย็บใหม่ มันจะเล็กลงแคบลงเอาซะ ง่ายๆเลย แล้วก็กลับตะเข็บออกมานะคะ นี่แล้วเข็มหมุดกัดไว้กัดให้มันได้กันทั้งสองข้างนะคะ แล้วก็เย็บเลย เพราะว่างานแก้มันก็ไม่ได้ง่ายเหมือนงานเย็บใหม่ เพราะมันมีตะเข็บมีอะไรที่ว่ามันไม่ไม่สมประกอบ นี่ค่ะก็เสร็จเรียบร้อยนะคะ ทีนี้ตรงนี้ เราจะใช้วิธีเย็บกดข้างในก็ได้นะคะแต่ถ้าเย็บไม่เป็นก็ใช้วิธีด้นเอาเขาเรียกด้นนะคะใช้ได้สีเดียวกันเนี่ยค่ะ ก็ เย็บนะคะให้มันติดแต่ข้างใน หมายถึงว่าติดแต่ ติดแต่สีนี้นะคะไม่ไม่ให้มันติดข้างนอกเนี่ยค่ะ นี่เวลาเรารีดแล้วมันก็จะเรียบ ให้ดูความเรียบร้อยของมันนะคะ นี่ค่ะเราก็จะได้เสื้อที่เราใส่ได้ ไม่ไม่ไม่เหี่ยวเหมือน อันหนึ่งอันหนึ่งสวยอันหนึ่งเหี่ยวนะคะ เห็นไหมคะนี่เย็บเรียบร้อยเลย ถ้าเรารีดมันก็จะเรียบเหมือนข้างนี้ ขอบคุณมากสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ